พี่น้องได้ที่แล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ พริก ขี้หนูใบกะเพราใบมะกรูดพี่น้อง จากในสวนเราเองจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยได้แซ่บๆนี่จ้ะสมุนไพร ต้มยำไก่ สูตรชาววังจ้ะ สูตรชาววังคราเด้อจ้ะเด้อจากโคราชจ้ะสูตรนี่ใส่ใบหม่อนไปด้วยอร่อยจ้ะพี่น้อง มาทำต้มยำไก่จ้ะพี่น้อง ต้มยำไก่ไล่หวัดนะจ๊ะ จ้ะใส่ ข่าตะไคร้ลงไปจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะ ข่าตะไคร้รอให้น้ำเดือดเด้อจ้ะเด้อแป๊บนึงจ้ะ เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้องใส่ กระเทียมลงไปด้วยจ้ะ ต้มยำไก่สูตรพิเศษของเรานะจ๊ะเนาะใส่สมุนไพรจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะกระเทียม ทุบใส่ลงไปด้วยจ้ะ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วใส่ หัวหอมลงไปจ้ะพี่น้องหัวหอมแดงใหญ่จ้ะหัวหอมแขกจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่สมุนไพรเยอะๆจ้ะมันนี่ ใส่ลงไปจ้ะ เดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปพี่น้องใส่น่องไก่จ้ะ ต้มยำแบบ นี่จ้ะแบบง่ายๆเลยจ้ะน่องไก่ที่เรา นี่จ้ะพี่น้อง ต้องกินของร้อนๆซดน้ำร้อนๆไล่ หวัดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เดือดเดี๋ยวมา ใส่เห็ดกับมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างที่รอเราปิดฝาจ้ะปิดฝาไว้จ้ะพี่น้อง ให้เดือดก่อนจ้ะ เพิ่ม ความเผ็ดร้อนจากพริก ตามพอหยาบๆจ้ะเพื่อนใส่ลงไปจ้ะ เดือด ได้ที่หรือยังจ้ะดูจ้ะ น้องเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วจ้ะเนาะ อีกหน่อยนึงจ้ะ ให้น่องไก่ สุกนิดนึงก่อนเนาะค่อยมาใส่พวกเห็ดจ้ะพี่น้อง เราจะเติมนี่จ้ะพี่น้องนี่เป็นใบหม่อนจ้ะเราปลูกเองนะจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ต้มไก่ สูตรชาววังจ้ะใส่ใบหม่อนพี่น้องปิดฝาจ้ะ เติมมะขามเปียกลงไปจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ใส่เนื้อมะขามเปียกลงไปด้วยเลยจ้ะ นี่นิดนึงจ้ะ พี่น้องนี่จ้ะใส่เห็ดลงไปด้วยจ้ะพี่น้องลืมจ้ะเมื่อกี้ลืมเปิดกล้อง โอเคจ้ะ ไก่สุกแล้วจ้ะพี่น้องใส่มะเขือเทศจ้าใส่มะเขือเทศลงไปอีกจ้ะ ต้มไก่ สูตรชาววังจะใส่ใบหมอนใส่สมุนไพร ทุกอย่างเลยเลยจ้ะเด้อสูตรไล่หวัดจ้ะพี่น้องขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปจ้ะ ใส่ใบหมอนด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรารอนี่ซุปแป๊บนึงจ้ะเราจะใส่ นี่จ้ะพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ ใบกะเพราแล้วก็พริกจ้ะพริกขี้หนู นี่จ้ะซับหยาบจ้ะใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง รออีกนิดนึงจ้ะ ฝาก่อน น้องเริ่มสุกแล้วจ้ะ สุกแล้วสุกแล้ว น่องใหญ่ๆจ้ะ คนละน่องเลยจ้ะวันนี้อิ่มเลยจ้ะพี่น้อง ง่ายๆเนาะเมนู ไล่หวัดจ้ะ ต้มยำน่องไก่สูตรชาววังเด้อจ้ะเด้อ ใส่ใบหม่อนด้วยจ้ะ ใส่เห็ดใส่อะไรลงไปจ้ะพี่น้องมีอะไรก็ใส่ไปจ้ะ กระเทียมใส่ลงไปเยอะๆเลยจ้ะพี่น้องสูตรพิเศษใส่กระเทียมไปด้วย ช่วยไล่หวัดจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสุกทุกอย่างแล้วเนาะเราก็จะเติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หม้อใหญ่แล้วก็ใส่ไปเยอะนิดนึงจ้ะ รับรองอร่อยแน่นอนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีนึงจ้ะที่นี่ก่อน เราก็จะใส่ใบกะเพรากับพริกจ้ะ พี่น้องได้ที่แล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ พริก ขี้หนูใบกะเพราใบมะกรูดพี่น้อง จากในสวนเราเองจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยได้แซ่บๆนี่จ้ะสมุนไพร ต้มยำไก่ สูตรชาววังจ้ะ สูตรชาววังคราเด้อจ้ะเด้อจากโคราชจ้ะสูตรนี่ใส่ใบหม่อนไปด้วยอร่อยจ้ะพี่น้อง ทำง่ายๆจ้ะพี่น้องลองทำกินดูเด้อจ้านี่จ้ะ ไก่ไปเปื่อยอร่อยเลยจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าปิดแก๊สเลยจ้ะที่นี่เรียบร้อยแล้ว